กลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ Malisaka ค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกแล้วค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว cleansing balm นะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นขนาดทดลองนะคะ ตัวนี้เราได้ขนาดทดลองมานะคะ 15 มิลค่ะ ตัวนี้นะคะ ของ Elemis นะคะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับเราคือใช้ดีมากนะคะ ตัวนี้คือทำความสะอาดได้ล้ำลึกเลยอะค่ะ ว่า cleansing oil ตัวนี้ค่ะ จะมอบประสบการณ์ให้คุณเหมือนได้เข้าสปาเลยนะคะ คือมันทำความสะอาดได้ล้ำลึก แล้วก็หมดจดจริงๆอะค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวเนื้อ cleansing นี่ก็คือนุ่มมากค่ะ ทำให้หน้าเราไม่แห้งไม่ตึงด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะแบบคือแบบมัน balm ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าใช้ดีมากค่ะ ตัวนี้สำหรับเราคือใช้ดีใช้ดีจริงๆค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกสะอาดหมดจดด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะ ตัวนี้คุณสมบัติคือล้ำมากค่ะ สำหรับเราคือชอบตรงที่แบบว่าพอคลีนหน้าไปแล้วรู้สึกว่าแบบหน้ามันจะแบบลื่นๆ แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่ทำให้หน้าเราแห้งเราตึงอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้เป็นสูตร original เลยนะคะ ตัวนี้คือทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกเลยค่ะ ตัวนี้ ด้วยพลังของน้ำมัน 9 ชนิดนะคะ รวมถึง อะไรนะ ตัว รวมถึงลาเวนเดอร์ คาโมไมล์ แล้วก็ยูคาลิปตัสด้วยนะคะ ตัวนี้คือทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกด้วยค่ะ สะอาดเมคอัพบนใบหน้า แล้วก็สิ่งสกปรกบนใบหน้าได้อย่างล้ำลึกเลยนะคะ พูดมาซะเยอะเลย เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดให้ดูนะคะว่าเนื้อเป็นยังไงนะคะ เปิดให้ดูนะคะ เนื้อบาล์มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้พอมันโดนความร้อนเนาะ มันก็จะแบบ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบละลาย คือเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ กลิ่นคือหอม หอมแบบหอม หอมน้ำมันระเหยอะค่ะ ก็จะมีอย่างที่เกริ่นไปนะคะว่ามียูคาลิปตัสด้วย แล้วก็มีลาเวนเดอร์ คือกลิ่นเขาคือผ่อนคลาย ผ่อนคลายจริงๆอะค่ะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าคือกลิ่นผ่อนคลายมากเลย ลองมาเริ่มใช้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตักเนื้อบาล์ม ค่ะ ก็คือใช้ได้ตอนที่แบบว่าหน้าเราแห้งนะคะ ก็แต้มไปค่ะ 5 จุด เนี่ยนะคะ เนื้อบาล์มมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีเหลือง แล้วก็มีกลิ่น หอมอ่อนๆค่ะ ของน้ำมันระเหย ลาเวนเดอร์ ยูคาลิปตัส แล้วก็ คือมันมีน้ำมันหอม 9 ชนิดนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะแต้ม ค่ะ แต้มลงไปค่ะ ก็คือเนี่ย พอมันสัมผัสกับหน้า แล้วก็นวดนวดไปเลยค่ะ พอนวดไปแล้วก็คือมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็จะแบบละลายไปเลยนะคะ พอนวดแล้วก็มันจะละลาย คือบอกเลยค่ะว่าเนื้อมันก็คือแบบนิ่มมาก นุ่มมาก ก็นวดวนไปนะคะ แต้มไป ใช้ตอนผิวแห้งนั่นแหละค่ะ ตัวนี้คือแบบว่าใช้ได้เช้าเย็นเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือบอกเลยนะคะว่าใช้ได้เช้าเย็นเลยค่ะ แล้วก็ใช้เป็นมาร์กหน้าได้ด้วยนะคะ อาทิตย์หนึ่งสัก2ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ เนื้อพอสัมผัสกับแบบผิวที่แห้งแล้วก็คือแบบว่าโหละลายไปแบบทำให้หน้าเราแบบว่าไม่แห้งไม่ตึง คือบอกเลยนะคะว่า เนื้อสัมผัสเป็นอะไรที่แบบว่าโหดีมากอะค่ะ ก็นวดวนไปนะคะ ก็คือใช้ตอนผิวแห้งนะคะ ก็คือนวดวนไปวนไป หรือว่าจะเอาน้ำอุ่นมาผสมเล็กน้อยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาน้ำอุ่นมาผสมเล็กน้อยเสร็จแล้วก็พอจากเนื้อบาล์มตอนแรกใช่ไหม พอนวดวนไปมันก็จะกลายเป็นเนื้อออยล์ แล้วก็ถ้าเอา น้ำมาผสมเล็กน้อยจากเนื้อออยล์ก็จะกลายเป็นเนื้อน้ำนมนะคะ ส่วนผสมของวิตามินอ e ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ พอล้างไปแล้วยังไงคะ พอเราแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร cleansing หน้าแบบเนี้ยค่ะ มันก็จะทำให้หน้าเราแบบไม่แห้งไม่ตึง เพราะว่าเนื้อบาล์มมันคือแบบ ละลายไปกับผิว แล้วก็บอกเลยค่ะว่าเนื้อบาล์มตัวนี้ก็คือแบบว่า เป็นสัมผัสอะไรที่แบบว่าดีมากเลยนะคะ พอโดนน้ำเข้าไปนี่คือแบบละลายเป็นน้ำนมเลยนะคะ เลยนะคะว่า cleansing ตัวนี้คือคุณสมบัติเยอะแยะมากมาย ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นค่ะ ช่วยให้ผิวสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้ค่ะ มีคุณสมบัติคือเยอะมากเลยค่ะ ที่มันแบบอธิบายไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวยังไงค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น cleansing balm นะคะ ทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกเลยค่ะ หรือว่าบางคนจะใช้เป็นมาร์กก็ได้นะคะ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งค่ะ ก็คือพอกไว้ประมาณสัก 10 นาทีค่ะ 5 นาที 10 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้น้ำอุ่นค่ะ ชุบเช็ดหมาดๆนะคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะมันช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยค่ะ บอกเลยค่ะว่าใช้ดี ใช้ดีจริงๆนะคะ นี่นะคะ ก็เกลี่ยๆไปค่ะ เกลี่ยวนไปค่ะ ก็เดี๋ยวลองลบคิ้วนะคะ ถามว่ามันทำความสะอาดได้ล้ำลึกก็จริงนะคะ แต่ว่าสำหรับเราคือถ้าตัวเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเหมือน อายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องชุบกับน้ำอุ่นนะคะ มันถึงจะออกค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับเราคือ cleansing balm ตัวนี้ใช้ได้ดี แล้วก็ทำความสะอาดได้ล้ำลึกก็จริงนะคะ แต่สำหรับเราคือถ้าแต่งหน้าเบาๆบางๆอะค่ะ ก็คือเหมาะนะคะ แต่ถ้าสำหรับที่แบบว่าเมคอัพจัดๆแบบนี้ค่ะ ก็คือหนาแบบนี้ทั้งแบบอายไลเนอร์แล้วก็อะไรนะ มาสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบอกตามตรงเลยค่ะว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ เหมาะสำหรับวันเบาๆบางๆ สำหรับวันที่เราแต่งหน้าอ่อนๆค่ะ ก็คือไม่ได้แบบเมคอัพจัดอะไรขนาดที่แบบว่ามีทั้งมาสคาร่าแล้วก็อายไลเนอร์อะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าเป็นแบบนั้นก็คือบอกเลยนะคะว่ามันยังทำความสะอาดได้แบบว่า ออกไม่หมดนะคะ ก็คือล้างได้แต่ว่ายังไม่หมดจดมากสำหรับเรานะคะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Elemis ค่ะ Cleansing Balm นะคะ ตัวนี้ค่ะ ขอฝากช่องเราด้วยนะคะ ช่องเรา Malisa ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ อ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ